สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Coral Island อีกครั้งนะคะ วันนี้เป็นวันที่ 5 นะ มาเริ่มกันเลย ไม่ให้เสียเวลาเลย ลืมแล้วว่าเมื่อวานเราทำอะไร เราสร้างเล้าไก่แล้วใช่ไหม เดี๋ยววันนี้แผนตั้งใจว่าเราจะมาเปลี่ยนลุคหน่อยนะคะ <laughs> คนบนเกาะนี้ดูไฮโซหรูหรากันหมดเลย อ๋อ เมื่อวานเราล้มลงไปใช่ไหมคะ ลืมเลย โอเค ตรงนี้เรา skip ไปเลยเนาะ นี่ดูเราแต่งตัวดิ New Quest ให้เรา craft ไอหุ่นไลกา เดี๋ยววันนี้จะไป make over นะคะ โอ้ ใครมา มาร์ค สวัสดี ฉันชื่อมาร์คนะ มีบางอย่างจะมาบอกให้รู้ เหมืองเปิดแล้ว มีทั้ง monster นะ ยิ่งโกลงไปลึกก็จะยิ่งอันตรายมากๆเลย นั่นแหละ อยากจะรู้อะไรก็ไปถามคีระเอานะ โอ้ เสียเวลาจริง เอา แค่มาบอกแค่นี้ก็บ่นโถเฮ้ย ดอกไม้เราโตแล้ว เก็บได้แล้ว ดอกพีโอนี่ เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว อีกา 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 เฮ้ย แล้วก็อันนี้ดอกเดซี่นะคะ
โอเคเก็บ เราใช้อันนี้ได้ปะโอเค เก็บทีเดียวไปเลย เก็บทีเดียวไปเลย
โอเค หัวหอม อ๋อ ทิวลิป อ๋อ turnip ไม่อ่านผิด โทษทุกคน มา เรามารดน้ำต้นไม้ให้เสร็จกัน
คนถามว่ารถตรงนี้ทำไม เดี๋ยวจะเอาไอ้นี่มาปลูกนะคะ
เฮ้ย อ๋อ พลังงานเราได้มาครึ่งหนึ่ง โอ้โห แย่เลยอย่างงี้ เหมือนแบบเอา feel อะ เงินแบบไม่ต้องดิ้นรนหาเท่าไหร่ เพราะว่ามีเงินเยอะมาก
Potato อีกหนึ่งช่อง โอเค โอเค เอาเผา
เดี๋ยวเราเผาไอ้นี่ไว้2ชิ้นนะคะ โอเค
เราเอาไป5ชิ้น อันนี้เก็บก่อน อันนี้เก็บ อันนี้เก็บ
ก็อันเนี้ยจริงๆมันแปรรูปได้นะคะ อ๋อ ยังมีไอ้นี่อยู่ ยังมีอีก8เมล็ด ปลูกให้เสร็จ โอเค 8โมงแล้ว มาดูซิใครส่งจดหมายมา อ๋อ คุณหมอยูริ อ๋อ ยูริเป็นหมอนะ ไม่ใช่เป็นนางพยาบาล เข้าใจว่าเป็นนางพยาบาล เป็นหมอยูริเนาะ ก็ส่งมาบอกว่าล้มที่ล้มลงเมื่อคืนนะคะ โอ้ มีประกาศนะคะ ต้องการ Origin ภายใน2วัน คนนี้ชื่ออะไรเอ่ย จิม ต้องการกระหล่ำ เอามาเลย
ไอ้ร้านไอ้นี่อยู่ไหน เนี่ยร้านเสื้อผ้า เปิด10 โมง อ๋อ ยังไม่เปิด
ร้านเปิดแล้ว ขอซื้อเสื้อหน่อย นี่ไงชุดไก่ ปีที่แล้วแพนใส่ชุดเนี้ยทั้งปี
ยังไม่ค่อยมี ว้ายแซ่บเกิน ยังไม่ค่อยมีเสื้อเท่าไหร่เลย ทำไงถึงจะมีเสื้อ เสื้อบทสวยเลย โอ้โห เสื้อไม่เท่เอาซะเลย อันนี้เราก็อ้วนอะ ฉันไม่เท่เลยอะไม่สวยเลย <laughs> พอใส่หมวกแล้วมันเก็บผมหมดเลย สไตล์เชยมาก อะ ได้เท่านี้ทุกคน
ฮ่า โอเคอยู่นะ not bad ทุกคนว่าไง เดี๋ยวเราจะไปที่ร้าน Blacksmith นะคะ มาถึงแล้ว พาโบล ขออัพอุปกรณ์หน่อย Good morning เอานี้ก่อนเนาะ อัปเกรด โอเค พรุ่งนี้ได้เลย เร็วมาก พาโบ พยายามจะชักจูงลูกค้ามากๆ แต่ว่าร้านก็รันได้ไม่ค่อยดีเลยอะ เป็นเพราะศักยภาพของเขาหรือเปล่า ไม่ใช่ คนในเมืองมันก็มีอยู่แค่นี้ เดี๋ยวเราไปที่ถ้ำดูนะคะ มาถึงถ้ำแล้ว เปิดแล้วจริงด้วย เว้ย แผ่นดินไหว เฮ้ย เดี๋ยวหินหล่นใส่หัว กลับมากลับมา เจ้าชาวสวน เดี๋ยวมีมอนนะ อ๋อ นี่ไงคีระ เดี๋ยวนะ monster ไปไหน โอเค คีระมาบอกว่า เพราะว่าแผ่นดินไหวนะคะ ก็เลยทำให้ลิฟต์เนี่ยใช้งานไม่ได้ แต่ว่าถ้าลงไปที่ชั้น5เนี่ยก็จะสามารถใช้งานได้นะคะ ให้ไปเปิดการใช้งานของลิฟต์เนาะ แล้วก็ให้ดาบเรามาด้วยนะ ไปลงกันเลย ตรงนี้ก็จะเป็นเหมืองทองแดงนะคะ ไปชั้น1 <laughs> ชุดเราไม่เข้าเวอร์ ขอเก็บหินหน่อย
เอาเจอทางลงแล้ว แต่ว่าเราต้องเก็บหินนะ โอ้โห ต้องทุบถึง3 ครั้ง วันเดียวแพนเคยเล่นเนี่ย วันเดียวแพนลงได้แบบ20ชั้นเลยนะคะ โอ้ Earth Essence เอาไว้ทำอะไร ว้าย มอนน่ารักเชียชิเมโจได ชิเมโจได เอาหัวใจคืนมา ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย ตกปลาได้ไหม ตกได้ จะมีปลาหรือเปล่า เฮ้ยมีปลาด้วย ว้ายเบ็ดเกือบขาด
เจอมอนเจอมอน ตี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 มันยังไม่โจมตีเราเลยเนี่ย เดี๋ยวดาบเรามีไฟด้วยเหรอ โอ้โหโคตรเท่ เดี๋ยวกดผิด นี่ โอเค ชั้น3แล้วรวดเร็ว
ตีมอนตีมอน ชิเมโจไดนี่แน่นี่แน่ นี่แน่นี่แน่นี่แน่อัดมุม สลามเหรอสลามอี นี่เราเก่ง นี่เราเก่งมากขนาดนั้นเลยเหรอมอนไม่โจมตีเลย นี่แน่
โอ้ยยังไม่เจอทางลงอีกเหรอ เดี๋ยวนะระเบิดคราฟยังไง
ใช้ทองแดงแล้วก็ใช้ถ่านโอเคไม่ต้องหรอก ยังไม่เจอทางลงอีกเหรอ โอ้อยู่นี่ไงลงเลยชั้น4แล้วจ้า โอเคเจอหลุมแล้วเดี๋ยวเราไปดูว่ามีแร่อะไรหรือเปล่าเจอมอนเจอมอนตีตีตี นี่แน่นี่แน่ โอ้สลาม อัดมุมอัดมุมอัดมุม มีแร่อยู่ตรงนี้นะคะ
ไม่ค่อยมีขยะเลยอะปกติแพนตกได้แต่ขยะนะคะ นี่แน่ โอเคปลาตัวเดิมลงเลยถึงชั้น5แล้วจ้า เย้ claim reward โอเคสกอตทำอะไร อุ้ยอุ้ยอุ้ย เมื่อกี้กดอะไร สกอตฮัลโหล เอาวิตามินมาด้วยหรือเปล่าเอามาทำไมหนักกระเป๋า กลับไปกินบ้าน โอเคถึงฟาร์มแล้วเอาแร่ไปต้มไว้นะคะ อู้เก็บหินได้ตั้ง90เลย คาบกล่องใส่เพิ่มนะคะแล้วก็จะได้แยกประเภทเนาะ อันนี้วางไว้ตรงนี้ อันนี้เอาไว้ใส่ของแบบของจากเหมืองนะคะเนี่ยของอะไรที่มันเกี่ยวกับเหมือง จะได้แยกประเภทกัน อันนี้เก็บ เดี๋ยวนะวันนี้วันศุกร์ที่5เหรอ มี Black Friday ไหม บริจาคของครับอู้ อ๋อของเราจะมาวางไว้ตรงนี้เลย เหมือนเครื่องมันจะเสียนะ จริงตรงนี้มันลงไปได้หรือเปล่านะ เหมือนจะลงไปได้
โดเนทหน่อยครับ แรงวัน ผีเสื้อ แมงเม่า ปลา เจม หมดแล้ว ไม่ได้ของรางวัลเลย
เราไปตกปลาซะหน่อยนะทุกคน <laughs> อันนี้เรือที่เรานั่งมาไหม โอเค ตกปลาไปเรื่อยๆ โอ้ย ตัวแรกก็ขาดเลย โอ้โห ขสาดอย่างมือแหละ
อู้อู้อู้มันดิ้นแรง มันดิ้นแรง ตัวนี้มันดิ้นแรง ไว้ เบ็ดจะขาดได้ทุกเมื่อ โอ้โห มันดิ้นแรงเวอร์
โอ้ย มันจะได้อยู่แล้ว โอ้โห ปลาน้ำเค็มจับยากจังอะ เหลือสักทุ่มหนึ่งอะค่ะ ตกปลาถึง1ทุ่ม โอ้ ตัวนี้ง่ายเลยขยะ
ไปไกลๆ ตัวเดิมหรือเปล่า ตัวเดิมหรือเปล่า โอ้โห
เอ้า ขาดอีกแล้ว โอ้โห ทุกคนแผ่นยั้งมือแล้วนะ ค่อยๆกดแล้วนะ โอ้โห มันตกยากนะเนี่ย Legendary Fish หรือเปล่า
มันมาอีกแล้วไอตัวเดิม
ตัวนี้ต้องได้แน่นอน
นี่แน่ อะไรเนี่ย บารักคูด้า โอ้โห แกร้ายมาก Ruby Red Dragonet ในปลาใหม่ๆเพียบเลยเอาไปบริจาค ตัวปลาเนี่ย ปลาก็ต้องเก็บไว้นะแพนไม่แน่ใจว่ามันมีตัวไหนบ้างที่จะต้องที่เอาไปถวายเจ้าได้
โอเค เริ่มเหนื่อยละ โอ้โห ติด-2 เดี๋ยวนะ ไปซื้ออะไรที่บาร์สักนิดสักหน่อย กินโดนัทพลังงานมันเกือบเต็มหลอดเกินไป โอ้ ชาวเมืองมาที่ร้านเฟรนชิพกันเยอะเลย แวะมาซื้อของกินสักนิดสักหน่อยนะ
เดี๋ยว Apple Wine Apple Wine 3,000 ซื้อเบียร์แล้วกัน ติดกระเป๋าไว้นะคะ
มีเงินมันใช้ได้มันไม่ต้องไปคิดมาก
อู้ เจอหิ่งห้อย ห้อย ต้องค่อยๆ เอ้ยเขาจับเลยเขาจับเลย อ้าวอุตส่าห์ย่องแหละ
โอ้ ได้ปูนะคะ อุ๊ย ตกใจหมดเลย ใครอะ เรือปลาดุก อ๋อมีของมาขายด้วยเหรอ แพนไม่เคยเดินมาตรงนี้เลยนะคะ เอ้า ไอปลาดุกทำไอ้นี่กลัวเปล่า ตัวนี้น่าจะเหนื่อยแล้วนะ ทุกคนตอนตกปลาแล้วเวลามันหยุดให้ด้วย
มันก็เลยรู้สึกว่านานมาก ตอนนี้คลิปนี้เป็นชั่วโมงแล้วนะคะ 55 นาทีละ ใครที่เล่นเกมนี้แล้วปกติเนี่ยเล่น 1 วันใช้เวลากันเท่าไหร่คะ ปกติแพน1วันเนี่ยใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง 20 ถึงครึ่งชั่วโมงนะคะ ได้แล้ว
โอ้เหนื่อย อุ้ย-6แซงตกปลาครั้งหนึ่งเนี่ยใช้พลังงานเยอะมากเลย โอเค ลาทิ ไม่เห็นอะไรใช่ไหม <laughs> ก็เห็นอยู่นี่ไงลาทิ ทำอะไรลับๆล่อๆไม่ยุ่งกับคนอื่น นี่แน่ ใส่ดอกไม้ไว้ ไวโอเลต คาโนล่าเก็บ จบแล้วสำหรับ day 5 นะคะ ด้วยสภาพแทบจะคลาน โห ชั่วโมงกว่าเลยอะคลิปนี้ นอน วันนี้ใช้เงินเยอะมาก ดูซิเราทำรายได้ได้เท่าไหร่ เฮ้ย ครับปุ๋ยได้แล้ว แล้วก็ครับไอ้นี่ได้แล้ว อ๋อ แล้วก็คราฟเชือกได้นะคะ แล้วก็คราฟ stone sign แล้วก็ caching craft ground insect sen ตัวยั่วยวนเหรอ โอ้คราฟได้หลายอย่างเลย โอ้เราใช้เงินไปประมาณเกือบหมื่นนะคะ หาได้ 1,600 ดูสิ อ๋อ ขายชุดได้700โอเค ขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนถึงตอนนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเจอกันในวันที่6นะคะ เกือบอาทิตย์แล้ว เฮ้ย เราลืมดูไอ้นี่ว่ะ เราลืมให้วันเกิดของโจโคไปเลยอะ <laughs> อุตส่าห์มีปฏิทินลืมดู โห ถ้าให้ของขวัญวันเกิดเนี่ย เขาจะหัวใจจะติดจรวดเลยนะคะ โอเค คลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับฟังมาจนถึงตอนนี้ด้วยนะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ありがとうございます。